วันนี้เป็นตอนสุดท้ายของพอดแคสต์ชุดนี้แล้ว และผมอยากที่เราใช้เวลานี้ไตร่ตรองร่วมกันว่า หลังจากที่เราคุยกันมา 13 ตอนแล้ว เราเข้าใจเงินมากขึ้นหรือยัง หรือที่สำคัญกว่านั้น เราเข้าใจตัวเองกับเงินมากขึ้นหรือยัง การเดินทางที่เราผ่านมา มาดูกันว่าเราคุยอะไรกันบ้างตลอด 13 ตอนที่ผ่านมา เราเริ่มจากคำถามใหญ่ว่า เงินสำคัญแค่ไหนในชีวิต และค้นพบว่ามันไม่มีคำตอบตายตัว เราพูดถึงจุดเปลี่ยนที่ทำให้เราเริ่มคิดเรื่องเงิน และรู้ว่าแต่ละคนมีจุดเปลี่ยนไม่เหมือนกัน เราย้อนไปดูว่าเราเรียนรู้เรื่องเงินจากใคร และพบว่าหลายคนเรียนรู้จากความผิดพลาดมากกว่าการสอนที่ถูกต้อง เราเรียนรู้ปรัชญาตะวันออกที่สอนเรื่องความพอเพียง และปรัชญาตะวันตกที่เน้นการสร้างความมั่งคั่ง เราทำความเข้าใจกับวิทยาศาสตร์ที่อธิบายว่าทำไมเราถึงตัดสินใจเรื่องเงินด้วยอารมณ์มากกว่าเหตุผล เราดูตัวอย่างจากคนจริง ทั้งที่เข้าใจเงินเร็ว และคนที่เข้าใจสาย เราคุยกันเรื่องทำไมบางคนมีเงินมาก แต่ไม่มีความสุข เราฟังความคิดเห็นจากคนรุ่นต่างๆ และเห็นว่าแต่ละรุ่นมีความเชื่อเรื่องเงินไม่เหมือนกัน เราไตร่ตรองว่าถ้าเราเข้าใจเงินเร็วกว่านี้ เราจะเปลี่ยนอะไรบ้าง เราเรียนรู้วิธีคิดเรื่องเงินแบบใหม่ ที่เริ่มได้ตั้งแต่วันนี้ เราทำความเข้าใจกับความเปลี่ยนแปลงในสังคม และความหมายใหม่ของความมั่นคง และเราพยายามตอบคำถามที่ยากที่สุด คือ เมื่อไหร่เราถึงจะรู้ว่าพอ สิ่งที่ผมได้เรียนรู้ตลอดการเตรียมพอดแคสต์ตอนต่างๆ ผมเองก็ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆมาก เรียนรู้ที่ 1 เงินเป็นเรื่องส่วนตัวมาก ไม่มีวิธีการจัดการเงินแบบ one size fit all สิ่งที่ใช้ได้กับคนหนึ่ง อาจจะไม่ใช้ได้กับอีกคน เรียนรู้ที่ 2 ความเข้าใจเรื่องเงิน คือความเข้าใจตัวเอง คนที่เข้าใจเงินจริงๆ มักจะเป็นคนที่เข้าใจตัวเองดี รู้ว่าตัวเองต้องการอะไร กลัวอะไร และให้ความสำคัญกับอะไร เรียนรู้ที่ 3 การเริ่มต้นเร็วสำคัญกว่าการเริ่มต้นแบบสมบูรณ์แบบ หลายคนรอจนกว่าจะพร้อม แต่ความจริงคือ เราไม่เคยพร้อม 100%การเริ่มต้นแล้ว ค่อยปรับปรุงไป จะดีกว่าการไม่เริ่มเลย เรียนรู้ที่ 4 เงินเป็นเครื่องมือ ไม่ใช่เป้าหมาย คนที่มีความสุขกับเงิน มักจะเป็นคนที่มองเงินเป็นเครื่องมือในการใช้ชีวิต ไม่ใช่สิ่งที่ต้องไล่ตามเพื่อความสุขคำถามสำคัญที่เราควรถามตัวเอง หลังจากฟังพอดแคสต์ทั้ง 14 ตอนแล้ว ผมอยากให้ทุกคนได้ใช้เวลาคิดกับคำถามเหล่านี้ เกี่ยวกับความเข้าใจตัวเอง ผมเข้าใจความรู้สึกของตัวเองเรื่องเงินมากขึ้นหรือยัง ผมรู้หรือยังว่า ความกลัวที่สุดของผมเรื่องเงินคืออะไร ผมรู้หรือยังว่า ความฝันที่ใหญ่ที่สุดของผมคืออะไร เกี่ยวกับความรู้ ผมรู้หรือยังว่าเงินของผมไปไหนบ้างทุกเดือน ผมรู้หรือยังว่า เงินทำงานอย่างไร และจะให้มันทำงานให้ผมได้อย่างไร ผมรู้หรือยังว่า แผนการเงินระยะยาวของผมควรจะเป็นยังไง เกี่ยวกับการลงมือทำ ผมได้ลงมือทำอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างหรือยัง ผมได้เริ่มคุยเรื่องเงินกับคนใกล้ชิดหรือยัง ผมได้หาความรู้เพิ่มเติมเรื่องการลงทุนหรือยัง ข้อผิดพลาดที่ควรหลีกเลี่ยง หลังจากคุยกันมาหลายตอน ผมเห็นข้อผิดพลาดที่หลายคนมักจะทำ ผิดพลาดที่ 1 คิดว่าฟังแล้วก็พอ การฟังพอดแคสต์หรืออ่านหนังสือเรื่องเงิน ไม่ได้ทำให้เราเข้าใจเงินมากขึ้นเลย ถ้าเราไม่ได้ลงมือทำอะไร ผิดพลาดที่ 2 อยากได้ผลเร็วเกินไป การเข้าใจเงินและการสร้างความมั่งคั่ง เป็นเรื่องของระยะยาว ไม่ใช่เรื่องของข้ามคืน ผิดพลาดที่ 3 ทำตามคนอื่นทุกอย่าง สิ่งที่ใช้ได้กับคนอื่น อาจจะไม่ใช่ได้กับเรา เราต้องหาวิธีของเราเอง ผิดพลาดที่ 4 กลัวเกินไปจนไม่กล้าเริ่ม ความกลัวเป็นเรื่องธรรมดา แต่อย่าให้ความกลัวมาขัดขวางการเรียนรู้ จุดเริ่มต้นที่แท้จริง จริงๆ แล้วพอดแคสต์ชุดนี้ไม่ได้จบที่ตอนนี้ แต่เป็นจุดเริ่มต้นที่เราจะเริ่มมองเงินด้วยมุมมองใหม่ เป็นจุดเริ่มต้นที่เราจะเริ่มสนทนาเรื่องเงินกับคนรอบข้างอย่างเปิดใจ เป็นจุดเริ่มต้น ที่เราจะเริ่มค้นหาว่า ความพอของเราหน้าตาเป็นยังไง เป็นจุดเริ่มต้น ที่เราจะให้เงินทำงานให้เรา แทนที่จะไปทำงานเพื่อเงินเท่านั้น สิ่งที่ผมอยากจะฝากไว้ ก่อนที่เราจะจบพอดแคสต์ชุดนี้ ผมมีสิ่งที่อยากจะฝากไว้กับทุกคน ข้อที่ 1 อย่าตัดสินตัวเองว่าเรื่องเงินไม่เก่ง หลายคนชอบพูดว่า ผมไม่เก่งเรื่องเงิน หรือผมไม่ใช่คนเก่งคิดเลข แต่การเข้าใจเงินไม่ได้เกี่ยวกับการเก่งคณิตศาสตร์ เกี่ยวกับการเข้าใจตัวเองมากกว่า ข้อที่ 2 เริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆ ไม่ต้องเปลี่ยนชีวิตในคืนเดียว เริ่มจากการจดบันทึกรายรับรายจ่าย เริ่มจากการอ่านข่าวเศรษฐกิจ เริ่มจากการสนทนาเรื่องเงินกับคนใกล้ชิด ข้อที่ 3 อย่ากลัวความผิดพลาด ทุกคนผิดพลาดเรื่องเงิน ทุกคนลงทุนผิด ทุกคนเคยใช้จ่ายไม่เหมาะสม สิ่งสำคัญคือ เราเรียนรู้จากความผิดพลาดหรือเปล่า ข้อที่ 4 อย่าเปรียบเทียบ หยุดมองคนอื่น เริ่มมองตัวเอง หยุดวิ่งตามความคาดหวังของสังคม เริ่มสร้างชีวิตที่เราต้องการ ข้อที่ 5 จำไว้ว่าเงินเป็นเครื่องมือ ไม่ใช่ศัตรู และไม่ใช่เป้าหมายสูงสุดของชีวิต เงินเป็นแค่เครื่องมือที่จะช่วยให้เราใช้ชีวิตตามที่เราต้องการ เรื่องจริงจากใจ ผมอยากจะเล่าให้ฟังว่า ตัวผมเองก็เคยเป็นคนที่ไม่เข้าใจเรื่องเงิน เคยทำผิดพลาดเยอะมาก เคยใช้จ่ายไม่เป็น เคยลงทุนผิด เคยกังวลเรื่องเงินจนนอนไม่หลับ แต่สิ่งที่ทำให้ผมเปลี่ยน ไม่ใช่เป็นการที่ผมเป็นคนเก่งเรื่องเงินทีเดียว แต่เป็นการที่ผมเริ่มเข้าใจตัวเองมากขึ้น ผมเริ่มรู้ว่าตัวเองต้องการอะไร กลัวอะไร และให้ความสำคัญกับอะไร ผมเริ่มคุยเรื่องเงินกับเพื่อนๆอย่างเปิดใจ และพบว่าทุกคนมีปัญหาและความกังวลคล้ายๆกัน ผมเริ่มเรียนรู้จากความผิดพลาดของตัวเอง และจากประสบการณ์ของคนอื่น และที่สำคัญที่สุด ผมเริ่มเข้าใจว่า การมีความรู้เรื่องเงินไม่ได้ทำให้ชีวิตเราสบายขึ้น แต่ทำให้เรามีทางเลือกมากขึ้น
ข้อเสนอแนะสำหรับการเดินทางต่อไป สำหรับคนที่ฟังพอดแคสต์นี้จบแล้ว และอยากเริ่มต้นการเดินทางใหม่กับเงิน ผมมีข้อเสนอแนะดังนี้ ขั้นที่ 1 รู้จักตัวเอง เขียนเป้าหมายชีวิตลงในกระดาษ คิดว่าเงินมีบทบาทอย่างไรในเป้าหมายเหล่านั้น ทำความเข้าใจกับความรู้สึกของตัวเองเรื่องเงิน ขั้นที่ 2 จัดการเงินพื้นฐาน จดบันทึกรายรับรายจ่าย ทำงบประมาณส่วนตัว เริ่มออมเงินแม้จะเป็นจำนวนน้อย ขั้นที่ 3 เรียนรู้การลงทุน อ่านหนังสือเรื่องการลงทุน เริ่มลงทุนด้วยจำนวนเล็กๆ หาที่ปรึกษาทางการเงินที่น่าเชื่อถือ ขั้นที่ 4 สร้างแผนระยะยาว วางแผนการเกษียณ จัดประกันชีวิตและสุขภาพ คิดเรื่องมรดกและการวางแผนทรัพย์สิน ขั้นที่ 5 แบ่งปันและให้ ช่วยเหลือคนใกล้ชิดที่กำลังมีปัญหาเรื่องเงิน แบ่งปันความรู้ที่ได้เรียนรู้ ใช้เงินทำประโยชน์ให้สังคม การเดินทางที่ไม่มีวันจบ การเข้าใจเรื่องเงินเป็นการเดินทางที่ไม่มีวันจบ เพราะโลกเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา เศรษฐกิจเปลี่ยนแปลง เทคโนโลยีเปลี่ยนแปลง และตัวเราเองก็เปลี่ยนแปลงด้วย สิ่งที่เราเรียนรู้วันนี้อาจจะไม่เหมาะสมในอีก10 ปีข้างหน้า ดังนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ใช่การมีความรู้ที่สมบูรณ์แบบ แต่เป็นการมีความอยากรู้และความพร้อมที่จะเรียนรู้ คำถามสำหรับอนาคต ผมอยากให้ทุกคนเก็บคำถามเหล่านี้ไว้ และถามตัวเองเป็นประจำว่า ผมเข้าใจตัวเองมากขึ้นหรือยัง ผมใช้เงินสอดคล้องกับค่านิยมของตัวเองหรือยัง ผมมีแผนการเงินที่ชัดเจนหรือยัง ผมพร้อมที่จะปรับเปลี่ยนแผนเมื่อสถานการณ์เปลี่ยนหรือยัง ผมมีความสุขกับชีวิตการเงินของตัวเองหรือยัง ข้อความสุดท้าย 13 ตอนที่ผ่านมา เราได้เดินทางร่วมกันผ่านคำถามใหญ่ ๆ เรื่องเงิน เราได้ฟังเรื่องราวของคนต่างๆ ได้เรียนรู้มุมมองใหม่ ๆ และได้ไตร่ตรองเรื่องที่เราอาจจะไม่เคยคิดมาก่อน แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือสิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้ หลังจากที่เราปิดพอดแคสต์นี้ แล้วกลับไปใช้ชีวิตประจำวัน เราจะเอาสิ่งที่ได้เรียนรู้ไปทำอะไรต่อ เราจะให้มันเป็นแค่ความรู้ที่เก็บไว้ในหัว หรือเราจะเอามันไปปฏิบัติจริง การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง ไม่ได้เกิดขึ้นจากการฟังพอดแคสต์ 14 ตอน แต่เกิดขึ้นจากการที่เรานำสิ่งที่ได้เรียนรู้ไปใช้ในชีวิตจริง ข้อทายจากใจจริง สุดท้าย ผมขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามฟังพอดแคสต์นี้ ผมหวังว่าสิ่งที่เราคุยกันจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย ผมหวังว่าเราจะได้เห็นมุมมองใหม่ๆเรื่องเงิน และที่สำคัญที่สุด ผมหวังว่าเราจะเข้าใจตัวเองมากขึ้นจำไว้นะครับ การเข้าใจเงินคือการเข้าใจชีวิต และการเข้าใจชีวิตคือจุดเริ่มต้นของความสุขที่แท้จริง ผมเชื่อว่าทุกคนสามารถมีชีวิตการเงินที่ดีได้ ถ้าเราเริ่มต้นจากการเข้าใจตัวเอง ขอให้ทุกคนโชคดีในการเดินทางเรื่องเงิน และเรื่องชีวิต แล้วเจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับ